นี่นะคะวันนี้ท่านแม่ทัพภาคที่สองเนี่ยก็ได้ทำแบรนด์ข้าวมานะคะเป็นข้าวจากที่นาของท่านแม่ทัพเองชื่อว่าแบรนด์ข้าวแม่ทัพไทยค่ะเป็นข้าวในจังหวัดสกลนครนะคะแล้วก็เป็นข้าวที่มีน้ำตาลต่ำเพื่อที่จะใส่ใจคนเป็นโรคเบาหวาน นี่นะคะวันนี้ท่านแม่ทัพภาคที่สองเนี่ยก็ได้ทำแบรนด์ข้าวมานะคะเป็นข้าวจากที่นาของท่านแม่ทัพเองชื่อว่าแบรนด์ข้าวแม่ทัพไทยค่ะเป็นข้าวในจังหวัดสกลนครนะคะแล้วก็เป็นข้าวที่มีน้ำตาลต่ำเพื่อที่จะใส่ใจคนเป็นโรคเบาหวานนะคะ
ท่านนะคะสามารถสแกน QRCode นะคะ จากข้าวแม่ทัพไทยนะคะ ที่เราใส่ไว้ที่ถุงได้เลยนะคะ ร่วมกันนะคะ ซื้อข้าวนะคะ ที่เป็นข้าวอินทรีย์นะคะ แล้วก็รสชาติดีมากๆเลยค่ะ
ติดคอติดคอ
ค่ะที่สำคัญนะคะ เป็นข้าวที่นะคะ อุดมด้วยนะคะ คุณค่าอย่างร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ
อาจารย์แอบชิมนะ
นี่เลยนะคะ
ต้องโฆษณา
นี่เลยค่ะ
ข้าวข้าวสีสดค่ะ
เป็นข้าวสีสดนะคะ
รีวิวข้าวตัวเองด้วยค่ะ
ค่ะ
อีกรอบหนึ่ง
ค่ะ
นะคะ
นี่เลยนะคะ
นี่ เอออ้ามเป็นไงคะ อร่อยครับนี่นะคะแม่ทำบอกอร่อยครับ
ข้าวต้มก็อร่อยมาก
ถ้าติดใจแล้วไปหาซื้อได้ที่ไหนคะ
ทางเนี่ยครับ
เรามีนะคะระบบ เอ ไอ ของเรานะคะ ในการตอบการซื้อขายให้ทุกท่านนะคะ
add ไลน์ค่ะ add ไลน์
add ไลน์ได้เลยนะคะ จากข้าวที่ของเรานะคะ ที่อยู่ที่ถุงได้เลยค่ะ ค่ะ